พี่พี่พี่ลุงหลุดกดผิดกดผิดพี่ไปละ กดผิดกดผิด
อ้าวอ้าว
พร้อมกันหรือเปล่าพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อยก็ไม่ต้องรอกันต่อไปมาเช็คพลังกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนเราจะมันแค่ไหนเชียวเราจะเต้นแค่ไหนเชียวเราจะท้าคุณชายไปโยกมาย้ายลองดูไม่ฟิตหรือถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่ค่อยดีพร้อมนะไม่ต้องรอลูกเซมาโยกกันเซมาเต้นกันหน่อยเซมาเลยเซมาเซมาเซ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาลังเลเต้นให้ไม่ก็จุกกระจายยกมืออยู่ลงทะเลก็น้อยได้ฟังอย่างนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุดมันไปให้ไกลทิ้งมันซะทิ้งเอาไว้ได้เวลามาเฮ้เฮ้ก็เฮ้เต้นด้วยกันให้มันกระจายทิ้งมันอื่นแล้วมาพักกันหน่อยนะ มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อย
ไอ้เหี้ยคนเดียวอ่ะไอ้สัตว์เก็บไป เก็บไปหลายตัวจัดอ่ะสองเรียนอ่ะ ไอ้เหี้ยกากขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนี้ชื่อน่ะ ฮะ โอ้โหถ้ากูไม่ตายนี่แบบเรียบร้อย ดีนะเนี่ยเออกูอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยมันสามคนเกือบหมดเมื่อกี้มันชุบกันเองไง